คลังเตือน ห้า ล้านคนต้องยืนยันตัวตนถึงใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามได้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารสำหรับโครงการคนละครึ่ง มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ กระทรวงการคลังเตือน ห้า ล้านคนต้องยืนยันตัวตน ถึงใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามได้ เผย สอง ช่องทางยืนยันตัวตนสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค เปิดเผยว่านะครับ กระทรวงการคลังได้ดำเนินการทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผู้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรกนะครับ โดยมีกลุ่มที่ได้รับแจ้งว่าลงทะเบียนสำเร็จ โปรดใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเริ่มวันที่หนึ่งกคหกสี่ และกลุ่ม ที่ได้รับแจ้งว่า ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้อง สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการเมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้ว ขอให้ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือธนาคารกรุงไทย ผ่านช่องทางใดทางหนึ่ง ได้แก่ หนึ่ง นำบัตรประจำตัวประชาชน ยืนยันตัวตนที่สาขาหรือที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทยหรือ สอง นะครับ ยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย เน็ก ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทั้งนี้นะครับยังพบว่ามีกลุ่มผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองเดิมนะครับ สิบห้า ล้านคน จำนวนนี้หนึ่งในสามนะครับหรือประมาณ ห้า ล้านคน ยังไม่ได้มีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แต่ดำเนินการเฉพาะสแกนใบหน้าเท่านั้น ทำให้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เมื่อมีการเริ่มโครงการ จะไม่สามารถใช้จ่ายวงเงินคนละครึ่งเฟสสามผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับจนกว่าจะยืนยันตัวตนให้ถูกต้องก่อนนะครับ โดยระบบจะแจ้งผ่านแอปพลิเคชันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ส่วนกลุ่มที่เคยได้เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนในขั้นตอนข้างต้นอีกนะครับ โดยกระทรวงการคลังนะครับ จะเริ่มโอนเงิน ใช้สิทธิ์โครงการ สอง ช่วงนะครับ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ และ เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมเป็นคนละ สามพัน บาทตลอดโครงการนะครับ ครับ นี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ